สวัสดีครับ MT custom Car นะครับผม ชิ้นงานที่ พ่นทรายเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ งานพ่นทรายเรียบร้อย ชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ นี่เราลอกสนิมอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่คอม้า นี่แผ่นจานดิสนะครับ บิวใหม่เลยนะครับ แล้วก็พ่นสีเป็น สีอบ powder coat นะครับ สีทนแรงกระแทกนะครับผมจะสีจะคุณภาพจะดีกว่าสี 2K ทั่วไปเยอะนะครับ ทนแรงกระแทกนะครับ ทนน้ำมันเบรกน้ำมันเบนซินนะครับ โดนตัวนี้จะไม่ระเหยแล้วก็ไม่ลอกนะครับ ให้ดูชิ้นงานก่อนทำสี ก่อนพ่นสี นี่เป็นชิ้นงานที่เป็นชุดเพลา นะครับผม เวลาทำปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดสนิมบ้างนะครับผมมันจะต้องมีการเกิดสนิมอยู่แล้วเพราะมันเป็นเหล็กนะครับผม นี่ชิ้นงานนี่ ก่อนพ่นทรายนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก่อนพ่นทราย เป็นชุดเพลานะครับผม พ่นทรายเสร็จแล้วปุ๊บ งานก็เนียนอย่างนี้เลยนะครับ เนียนแบบนี้เลย เก็บละเอียดนะครับผมหัวน็อตบูทอะไรก็เก็บละเอียดหมดนะครับ แล้วเราเก็บละเอียดเลย ชุดยอยนะครับพ่นทรายเรียบร้อยนะครับนี้เตรียมกำลังทำสีนะครับ เตรียมจะพ่น powder coat นะครับผมเป็นสีอบ powder coat ชุดเพลาเมื่อสักครู่นะครับ ให้ดูนี่ นะครับ ส่วนนี้เราก็กันไว้นะครับ เราไม่พ่นนะครับ ส่วนนี้เราก็จะพ่นหมดเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับผม อย่างที่เราเคยรีวิวให้ดูนะครับ เป็นชุดสี powder coat ชุดอะไหล่นะครับ ช้านิดนึงแต่ก็ออกมา 100% นะครับผม ชุดแหลกพวงมาลัยก็เก็บงานเก็บสีใหม่หมดเลยนะครับ สินค้าเป็นสินค้าใหม่นะครับ แต่ว่า เวลาส่งมาอาจจะมีการขีดข่วนรอยถลอกนะครับผม เราก็จะมาเก็บงานให้ใหม่ นี่เลยนะครับ ผิวพ่นทรายนะครับ ดู อันนี้เป็นเนื้อถึงเนื้อลอกสนิมเนื้อเหล็กเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวพ่นสีเก็บละเอียดเลยนะครับ เนียนเลย เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนะครับ ตอนที่ว่าทำสีเสร็จแล้วก็จะเนียนประมาณไหนนะครับ เนียนแค่ไหนนะครับ สีจะเงาสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาให้ดู ตอนนี้อยู่ที่วิธีการ ตอน วิธีการเตรียมเข้าตู้อบแล้วนะครับ อันนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ อันนี้คนละชุดกับที่ชุดพ่นทรายนะครับ นี่นะครับ เป็นสีอบ powder coat นะครับ อบด้วยความร้อนนะครับพ่นเป็นสีฝุ่นแล้วก็อบด้วยความร้อน อันนี้มาให้ดูก่อนทำสี พ่นทรายเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเตรียมรอชมนะครับนี่นะครับ เครื่อง อบเครื่องพ่น powder coat นะครับ ก็รอติดตามนะครับ ผมทำสีเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ